Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
คนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไงเรามาดูกันนะครับว่าคนรอบข้างเวลาเขามองเราเข้ามาเนี่ยเขาเห็นเราอะไรเขาเห็นอะไรในตัวเรานะเขามองอะไรยังไงนะครับมาดูดวงกันข้างหน้าเพื่อนๆมีไพ่ทั้งหมด3ใบนะครับเป็นตัวแทนของไพ่3กองนะให้เพื่อนๆได้เลือกนะนึกถึงตัวเองนะเพื่อนๆนะแล้วก็เลือกไพ่นะครับดูซิว่าคนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไงนี่ใครที่เลือกใบนี้เป็นกองที่1นะครับกองเรือนะ กองที่2นะครับเป็นกองม้านะและกองที่3ครับเป็นกองบิชอปครับเมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะให้เพื่อนๆเนี่ยกดที่ time stamp นะครับรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่1นะครับกองที่1ของเราคือกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้คือคนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไงเนี่ยมาดูซิว่าเขาคนนั้นนะคนรอบข้างเนี่ยเขามองเราอะไรยังไงนะใช่ไหม ไพ่ที่เพื่อนเลือกไพ่ Three of Pentacles 3เหรียญนะครับนี่ Recognition นะแบบการนึกออกนะการปิ๊งแวบขึ้นมาชาวกองนี้เนี่ยจึงมีความ สามารถนะครับในการแบบ ปิ๊งแวบนะครับเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันจะมีเสียง มาบอกเราเสียงในที่นี้อาจจะไม่ได้เป็นเสียงจริงๆนะอาจจะเป็นข้อความเป็นความรู้สึก เป็นอะไรที่เราแบบปิ๊งแวบขึ้นมานะมันคือการปิ๊งแวบขึ้นมานะครับนอกจากนี้นะชาวกองนี้ยังสามารถเป็นที่ปรึกษาได้ดีสามารถพูดคุยกับคนรอบข้างได้ดีนะเวลาไปคุยกับใครใครก็รักนะแล้วก็มีธุรกิจที่ดีนะบางคนเนี่ยชอบเป็น affiliate เนาะแนะนำสิ่งดีๆกับคนอื่นเป็นนายหน้านะขายตรงก็ได้นะขายตรงก็เหมาะรวมไปถึงการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์หรือว่าการทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเราจะชอบมากเลยนะ นี่แหละคือลักษณะด้านดีด้านเด่นนะแสดงว่ามีปากเป็นเอกเหมือนกันนะเก่งเรื่องคำพูดนะ เรามาดูซิอะไรอีกที่เป็นพลังงานของชาวกองนี้2เหรียญนะมี3เหรียญและมี2เหรียญด้วยนะนี่มี6ไม้นะครับราชาเหรียญราชาก็มาพร้อมเหรียญนะโอ้ยชาวกองนี้ท่าทางจะรวยนะ10เหรียญนะรวยแน่นอนนะ เนี่ยคุณจะมีงานมากกว่า1งานในมือเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งบางทีจะมีหลายๆงานเป็นคนที่ขยันมากเลยนะขยันแล้วก็มีการสร้างตัวตนนะสร้างตัวตนในที่นี้หมายถึงว่าแบบสร้างเงินด้วยก็ได้นะสร้างเงินสร้างงานหรือหมายถึงสร้างตัวตนเป็นที่รู้จักในอินเทอร์เน็ต นะเวลาทำงานอะไรเงี้ยเราเป็นที่รู้จักในอินเทอร์เน็ตเวลาใครแบบ อยาก อยากได้งานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราและเราทำได้เนี่ยเขาก็จะแนะนำโอ้ไปหาคนนี้สิอย่างเงี้ยเนี่ยมาเป็นตัวจริงนะครับ เก่งนะมีเพื่อนมีลูกน้องติดสอยห้อยตามรู้จักการใช้แบบการเลี้ยงลูกน้องอะไรเงี้ยการควบคุมการคุมคนลูกน้องรักนะโดยส่วนมากลูกน้องรักลูกน้องจะไม่ค่อยกล้ามีปัญหากับคุณหรอกเพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนจริงบางทีคุณไม่จำเป็นต้องไปพูดต้องไปด่าอะไรนะเขาก็จะรู้เลยว่าตัวคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยตัวคุณจะเป็นคนที่นิ่งๆแล้วก็ไม่ได้แสดงออกอารมณ์ นั้นแต่สามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีทำงานเก่งนะครับเก่งงานเก่งคนเก่งเงินแล้วก็มีความมั่งคั่งดึงดูดความมั่งคั่งดึงดูดทรัพยากรนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างรวยนะชาวกองนี้คุณค่อนข้างรวยรู้จักเลือกสังคมสังคมของคนรวยรวยและแบ่งปันนะไม่ใช่แบบรวยแล้วแบบกอบโกยนะนึกถึงธุรกิจก็นึกถึงแบบบางคนมี mindset ว่าการทำธุรกิจนี่มันหมายถึงอะไรที่แบบต้องกอบโกยเข้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งมันเป็นเรื่องของการแบ่งปันเป็นเรื่องของการ charity และการทำข้อตกลงที่มันเท่าเทียมกัน ที่มันไม่ละเมิดเราและเราไม่ละเมิดเขาแบบนี้นี่ก็ถือเป็นธุรกิจในด้านดีชาวกองนี้จะยึดหลักนี้เป็นสำคัญดังนั้นคำว่าธุรกิจของคุณจึงไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีเทามันเป็นสีขาวมันคือความเท่าเทียมนะ มันคือข้อตกลงนะจึงมักจะทำงานแบบมากกว่าหนึ่งงานได้โอ้เก่งนะชาวกองนี้ใครที่ยังไม่ได้มีฐานะร่ำรวยนะคุณจะดึงดูดนะครับ ไหนดูซิคนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไง สามไม้มีคนมองคุณนะราชินีเหรียญนะมีคนมองคุณมีคนชอบคุณเลเวอร์นะครับ แล้วก็ ราชานะราชาถือไม้มีคนส่องมีคนชอบคุณนะครับอย่างแรกเลยที่เขามองเข้ามาเขาเห็นว่าตัวคุณมีวิสัยทัศน์นะชอบความก้าวหน้าคือไม่ได้ชอบอะไรที่มันอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆอ่ะถ้าเห็นว่างานของคุณมันอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆคุณจะหาอะไรมาทำเพิ่ม คุณจะเพิ่มงานให้ตัวเอง หรือไม่ก็จะเพิ่มแบบเพิ่มสาขาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยคือมี passion อยู่กับ อะไรใหม่ๆอยู่กับงานใหม่ๆเสมอๆนะครับนี่คือสิ่งที่แบบตัวคุณทำตัวคุณทำได้ตัวคุณค่อนข้างเก่ง มีการแต่งตัวที่ค่อนข้างดีการแต่งตัวของคุณดูหรูดูแพงนะที่สำคัญนี่มีไพ่ Lover นะ Lover เป็นคนที่แบบน่ารักตัวคุณมีความน่ารักนะพี่เข้มเห็น ตรงนี้ คุณรายล้อมไปด้วยคนที่แบบมารักมาชอบคุณมาปิ๊งคุณคุณเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่ง ตอนแรกๆเนี่ยดูบรรทัดแรกเนี่ยไพ่จะเน้นในเรื่องของธุรกิจความรู้สึกจะไม่ค่อยเน้นใช่ไหมจะไม่ค่อยเน้นความรู้สึกจะเน้นธุรกิจจะเน้นเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นคนแข็งๆด้วยซ้ำแต่พอมาดูคนอื่นมองเราเข้ามานะเขามองว่าเราเป็นคนที่มีความน่ารักมีไพ่ Lover ปรากฏขึ้น มีความน่ารักมีความน่าค้นหา นะน่าจับตามองหัวกระไดไม่แห้งมีคนรักคุณตลอดเวลาเป็นคนฉลาด นะแต่งตัวดูดีปานีตนะสวยหรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะหล่อเนี่ยก็จะมีคนมาชอบเยอะคือมีเสน่ห์มีคารม แล้วก็มีความฉลาดหยิบจับอะไรมาทำก็ฉลาดนะเรียนอะไรก็รู้ก็เข้าหัวเรียนรู้เร็ว ที่สำคัญคือมีวิสัยทัศน์เนี่ยคนแบบนี้นิสัยประมาณนี้ใครยังไม่ได้อยู่ในพลังงานเหล่านี้เอาตัวเองมาอยู่ในพลังงานเหล่านี้นะอะไรที่ทำได้ทำไปก่อนอะไรที่เรารู้สึกว่ายังทำไม่ได้อะไรแบบนี้ยังไม่ต้องทำนะทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ แล้วก็ไม่ต้องรอนั่นรอนี่สำเร็จแล้วจึงจะทำไปเลยอยากลงมืออะไรลงมือไปเลยเนี่ยชาวกองเนี้ยจะเป็นพลังงานที่ดี เพื่อนจะ support คนรอบข้างจะ support บริวารจะ support นะครับ จักรวาลจะ support ด้วยและเพราะตัวคุณรู้จักการ support ตัวเอง เรามาดูกันว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้กับชาวกองนี้บ้างนะขอดูซิพอเรารู้แล้วว่าคนรอบข้างเนี่ยมองเราน่ารักนะมองเราดีแล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ มีราชาถือถ้วยมี1ดาบนะครับ4ดาบแล้วก็มี5ไม้ช่วงนี้อาจจะมีการแบบหยุดชะงักของงานนิดนึงแต่มันไม่ได้ชะงักเพราะว่ามันเสียหายมันพังแต่มันชะงักเพราะว่าต้องมีการพักผ่อนต้องมีการรีแลกซ์เพื่อรอการเติบโตต่อไปเพราะในสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณทำณปัจจุบันนี้คนอื่นอาจจะยังมีวิสัยทัศน์ไม่เท่าคุณ อาจจะไม่ได้คิดแบบคุณ นะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เพราะว่าคนที่มองการไกลไปข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่ได้มองอะไรที่แบบ อยู่แค่ปัจจุบันอย่างเดียวอะ คือไม่ได้ไปงมงายในเรื่องอนาคตนะแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมีการตั้งเป้าหมายในอนาคตการตั้งเป้าหมายไม่ใช่เรื่องของการไปงมงายในอนาคตมันไม่ใช่ นะครับ เนี่ยคือลักษณะของคุณนะดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะแบบเหนื่อยแล้วก็ต้องการการพักผ่อนนิดนึงรู้สึกว่าบางครั้งชีวิตมันไม่ได้เติบโตมันไม่ใช่ไม่ได้เติบโตหรือว่าหยุดนิ่งๆแต่ว่ามันมีเหตุผลที่มันจะต้องมีช่วงเวลาที่พักผ่อนเพื่อเดินต่อไปอย่างมีคุณภาพนะ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับดาวเนปจูนของคุณเด่นนะราศีธนูของคุณเด่นภพที่3ภพสหัชชะเพื่อนฝูงรักนะ การมองการไกลไปข้างหน้าอะไรแบบนี้นะราศีธนูเด่นมีจิตวิทยานะ เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2นะกองที่2เราคือกองม้า topic ของเราวันนี้ก็คือคนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไงเรามาดูกันซิกองม้าของเราคือกองที่2ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะเป็นไพ่อะไรอ่ะ นี่เป็นไพ่ Five of Wands นะ Battle Battle นี่การต่อสู้ชาวกองนี้เป็นนักสู้นักดีเบตนะสามารถโต้เถียงสามารถจะดีเบตนี่แปลว่าอะไรคล้ายๆการโต้วาทีเนาะการโต้วาทีเพื่อ หาความจริงอะไรแบบนี้ก็จะเป็นคนที่กล้าโต้เถียง นะกล้ามองกล้าคิดต่าง นะอันนี้ก็จะเป็นมุมของเราเนาะกล้าแสดงความคิดเห็นแสดงจุดยืนเป็นตัวของตัวเองแสดงว่าตัวคุณต้องมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับ งานดีเบตก็มานะ เรามาดูกันซินะอะไรที่เป็นพลังงานของคุณบ้าง ขอดูพลังงานของคุณหน่อยสินะครับ ราชาถ้วยนะ5เหรียญนะ2ถ้วย แล้วก็ Hermit ชาวกองนี้เป็นคนที่แบบเตรียมตัวเก่งเตรียมตัวดีนะครับคือเวลาที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณจะเป็นคนที่แบบ รู้จักการเตรียมตัวนะครับมีการเตรียมตัวที่ ดี นะรู้จักการจัดการจัดแจงงานเนี่ยค่อนข้างเก่งเป็นคนที่พูดคุยและแบบ คนรอบข้างชอบอ่ะ มีไพ่2ถ้วยอ่ะการพูดคุยของคุณค่อนข้างเด่น เวลาคุยกับคนรอบข้างคนรอบข้างจะรู้สึกสงบรู้สึกมีความสุข แล้วก็รู้สึกมีความหวัง คุณเป็นคน ที่คุยแล้วแบบคนรอบข้างอยากฟัง นะพูดจาอะไรน่าฟังราชาถือถ้วยยังเป็นคนที่มีความเข้มแข็งแต่อ่อนโยนแฝงความอ่อนโยนในตัวดังนั้นเวลาที่คุณเกลียดใครโกรธใครบางทีคุณอาจจะไม่ได้ชักสีหน้านะ ก็ไม่ได้แสดงออกตรงๆนะครับไม่ได้ชักสีหน้า แต่เป็นลักษณะของคนที่ เป็นคนที่นิ่งเป็น นะเก็บอารมณ์เป็นแล้วก็คุยแต่ในเรื่องดีๆเท่านั้นอะไรที่ไม่ดีแล้วก็ถอยออกมานะแล้วก็ ปรับตัว แล้วก็มองแล้วก็โฟกัสในด้านดีๆนะเพื่อที่จะมีแรงมีกำลังใจในการทำงานต่อไปอะไรแบบนี้ เพราะว่า จะให้ไปแบบไปพูดด้านลบของคนอื่นเนี่ยคุณก็คงจะไม่ค่อยชอบเนาะ แต่จะเป็นคนที่คอย support คนอื่น คอยช่วยเหลือคนอื่นนี่เป็นพลังงานของคุณนะ เป็นนักช่วยเหลือเลยนะเนี่ยเรามาดูกันว่าคนรอบข้างเนี่ยเขามองเราเป็นคนยังไงบ้าง ขอดูพลังงานหน่อยสิที่คนรอบข้างมองเราเข้ามานะ4เหรียญนะครับ10เหรียญโอ้ยเขามองเรา รวยเนี่ย เด็กถือไม้ แล้วก็5ไม้ นี่ไป5ไม้กับ5ไม้อย่างแรกเลยคือต้องบอกว่าเขาชอบความเป็นตัวของตัวเองของคุณนะ ตัวคุณมีตัวตนที่ชัดเจนมีความเป็นตัวของตัวเองที่ชัดเจนเป็นคนที่แบบชัดเจนในความเป็นตัวตนของคุณ นะแน่นอนมีความชัดเจน สี่เหรียญเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่แบบ หวงอ่ะ หวงของ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคำว่าหวงของเนี่ยคนรอบข้างก็จะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบ หวงของรักของข้อดีของเราคือเราจะเป็นคนที่ชอบรักษาของนะ ไม่ปล่อยปละละเลยมีของอะไรอยู่ในมือก็รู้จักการรักษา นะอยากครอบครองก็ต้องรู้จักรักษานี่ถูกไหม นะ มองว่าคุณมีความร่ำรวย แต่ว่าของอะไรที่แบบว่า มันเป็นของของคุณนะคุณจะไม่ชอบให้ใครมาแตะต้องมันมั่วๆนะ เนี่ยจะเป็นลักษณะของความหวงของใช่ไหม ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ และนี่แหละคือลักษณะของคุณ คุณค่อนข้างจะมีฐานะหรือว่าร่ำรวยในสายตาคนรอบข้าง ถ้ามองถึงฐานะของคุณที่คุณมองตัวเองคุณอาจจะมองว่า ตัวฉันยังต้องสู้อีกเยอะ ยังต้องทำ อะไรอีกเยอะ และยังต้องมี เขาเรียกว่าอะไร มี ยังต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะ นะ ยังสะสมได้อีกยังไม่รวยนะ แต่คนรอบข้างจะมองคุณรวยนะ คุณมั่งคั่งมีเงินอย่างเงี้ย แล้วก็มองว่าคุณขยันด้วย คือมีอะไรหยิบจับมาทำนะครับ มีลักษณะเป็นเด็กถือไม้ เป็นคนอยากรู้อยากเห็น อยากลองอะไรเสมอๆนะนี่เป็นลักษณะของตัวคุณ นะที่เขา มองเข้ามา คนรอบข้างมองเข้ามานะ เป็นด้านดีๆนะ เน้นด้านดีๆหน่อยก็คือ เขามองว่าคุณเป็นคนที่รักษาของ เป็นคนที่ชอบถนอมของ ดีเบตเก่งนะ โต้เถียงโต้วาทีเก่ง มีความแบบ เป็นเด็กอะอยากค้นหาอะไรใหม่ๆเสมอๆ ตั้งสมมติฐานเสมอๆ เป็นคนอยาก ชอบการเรียนรู้อยากรู้อยากเห็นเสมอๆนะ เรามาดูกันซิว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนั้น ในเมื่อคนรอบข้างมองเราแบบนี้ นะ โอ้ มีเดวิลนะ โอ้โห มี10ดาบ เดวิลกับ10ดาบ น่ากลัวจัง มี1เหรียญอะ มี10ไม้ ช่วงนี้งานเข้า งานของคุณน่ะจะเยอะ รายล้อมรอบตัวรอบด้านเต็มไปหมดเลย นะ มีงานเยอะไปหมดเลย มีงานอะไรอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลย ช่วงนี้ก็เลยจะเป็นช่วงยุ่งๆหน่อยสำหรับตัวคุณ และที่สำคัญคือ มันมาทั้งงาน <laughs> แล้วก็มาทั้งปัญหาอื่นๆด้วย นะ คำว่างานในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงว่า เป็นงานที่เป็นปัญหางานเข้าอ่ะ หรือรวมไปถึงเรื่องของ งานที่เป็นงานจริงๆ นะก็จะมีงานเข้ามาเหมือนกัน ดังนั้นช่วงนี้ชีวิตคุณจะชุลมุนจนไม่มีเวลาไปคิดเรื่องรักเรื่องอะไรนะ แต่ว่าจะเน้นแบบ1คือแก้ปัญหาชีวิตของตัวเอง 2คือจัดการงานของตัวเอง นี่แหละ เดวิล แต่ช่วงนี้ก็มีเสน่ห์เหมือนกัน นะครับ เสน่ห์ ถ้าใครที่แบบมีแฟนอยู่แล้วอาจจะ มีเรื่อง กับคนรักอะไรอย่างนี้นิดนึงนะ เพราะมันเป็นช่วงของการทำงานของแผลใจของคนรอบข้างของเราด้วย แต่บางครั้งสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทำมันมาจากแผลใจของเขาเนาะ มันก็ไม่ได้ตั้งใจจะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ตั้งใจจะทำ ทำไม่ดีกับเราเพราะเราไม่ดีอะไรแบบนี้แต่จะเป็นลักษณะที่ว่า ตัวเขาอะ มีแผลอะไรในเรื่องนั้นๆอันที่เดี๋ยวเรามาดูกัน ซิ นะ แต่คุณจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะดึงดูดความรักเข้ามาเห็นไหม ดูอะไรดีๆในอนาคตเนี่ย แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลากับเรื่องตรงนี้แก้ปัญหาตรงนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะดูดีนะทุกคนก็จะมองคุณนะเขามองคุณดีนะครับแล้วก็ จะดึงดูดความรักความมั่งคั่งมาให้คุณด้วย เรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะราศีกันเนี่ยเด่นนะราศีกรกฎเด่นนะNorth Node นะNorth Node ของคุณเด่นแสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสจะได้ทำอะไรตาม เสียงเรียกร้องนะจากจิตวิญญาณนี่ ภพที่8ภพมรณะหมายถึงอะไรที่แบบซ่อนเร้นอยู่ในจิตใจอะไรเงี้ยอยู่ในจิตใต้สำนึกก็ได้นะอยู่ในชาติภพที่แล้วที่เราอยากทำก็ได้เจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ คนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไงเรามาดูกันนะครับกองที่3กองบิชอปนะครับนะ topic อย่างที่บอกนะคนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไงเรามาดูกันซิดูไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่ Nine of Swords นะครับ9ดาบนะโอ้ mental conflict นะโอ้ช่วงนี้เราอาจจะมีประเด็นมีความเครียดมีอะไรที่มันประดังประเดในหัวของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยมันมีความยุบยิบนะเราก็เลยดึงดูดกับไพ่ใบนี้เป็นพิเศษใช่ไหมแต่ไม่ต้องกังวลนะเพราะเรื่องพวกนี้มันผ่านมาแล้วมันผ่านไปได้เราสามารถ healing เยียวยาสามารถเติมเต็มสามารถแก้ไขมันได้ นะเพราะไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยโอ้พี่เข้มนี่ถนัดเลย ถ้าเรามีประเด็นมีความเครียดมีอะไรแบบนี้เราคุยกันได้ใช่ไหมแล้วพี่เข้มก็มั่นใจว่าชาวกองนี้สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเราก่อนแต่ตอนนี้ชีวิตของเราอาจจะดูแบบ ทึมๆอาจจะดูเทาๆอาจจะดู dark ๆนิดนึงนะดูไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยสดใสไม่ค่อย fresh ซึ่งมันเป็นปกติของชีวิตมนุษย์เนาะมันมีขึ้นมีลงอ่ะใช่ไหม นะมันเหมือนจังหวะจะโคนของชีวิตมีขึ้นมีลงขอดูพลังงานของเราหน่อยสินะครับมีอะไรที่เป็นตัวตนของคุณ มีไพ่9ดาบอยู่ตรงนี้ นะมีไพ่5เหรียญอยู่ตรงนี้ เทียบเห็นความ anxiety ความกังวลในตัวคุณหน่อยๆเนาะ Temperance นี่ไงไพ่ของการ transform มาแล้วพี่เข้มเชื่อใจคุณนะ8เหรียญอาจจะต้องใช้เวลาชาวกองนี้จึงเป็นกองที่แบบชีวิตวัยเด็กหรือตอนต้นชีวิตเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้แบบเศร้ามีเรื่องให้แบบทุกข์มีเรื่องให้แบบคิดเยอะนะมีอะไรอยู่ในหัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวจึงได้นิสัยนะได้นิสัยความแบบคิดเยอะมา และนิสัยความคิดเยอะคิดมากเป็นคนคิดหนัก คือหยิบจับอะไรมาทำก็คือคิดแล้วคิดอีกชอบความรอบคอบ จะชอบความรอบคอบไม่ชอบอะไรที่มันแบบละหลวม ละหลวมเกินไปก็ไม่ดีนะ ชอบอะไรที่มันรอบคอบ ที่มันสามารถวัดผลได้ ที่มันต้องแบบต้องมานั่งคิดแล้วคิดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ มักจะกังวลนะกังวลกลัวตัวเองจะแบบจะต้องแบบเจอพลังงานลบเจอความยากจนเจอความขาดแคลนอย่างเงี้ยตัวเราจึงเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา จึงเอาตัวเองอยู่ใน วงของการพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นด้านดีๆนะด้านดีๆของเรานะ เนี่ยมีการพัฒนาตัวเองพัฒนาตัวตนนะครับอาจจะใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่า เมื่อคุณอยู่ในวงการพัฒนาตัวเองนะวงการ self development นะแล้วก็มีการ clean หรือว่าเยียวยาแผลใจต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นเป็นความทุกข์ที่เราสะสมมาตั้งแต่วัยเด็กตัวคุณจะเป็นคนที่เก่งมากหนึ่งคือเข้าใจความทุกข์ สองคือรู้ว่าคนที่ทุกข์เนี่ยรู้สึกยังไงรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราตัวคุณจะมีเสน่ห์มากเลยนะเพราะเรียนรู้ รู้จักเรียนรู้อะไรที่เป็นแบบ เป็นมนุษย์จริงๆเข้าใจความทุกข์ของมนุษย์ นะเข้าใจตัวเองแล้วคุณก็จะเข้าใจคนอื่นเป็น นะคนที่รักตัวเองเป็นก็จะรักคนอื่นเป็นคนที่เข้าใจตัวเองเป็นก็จะเข้าใจคนอื่นเป็นคนที่เมตตาต่อตัวเองเป็นก็จะเมตตาต่อผู้อื่นเป็นด้วยเช่นกัน นะตัวคุณจึงมีการ transform ชีวิตนะในช่วงวัยหนึ่งและตัวคุณจะรู้โลกในทุกมุมทุกมิตินะไม่ว่าจะเป็นแบบด้านของความทึมๆเทาๆนะความทุกข์ความโศกรวมไปถึงด้านตรงข้ามที่มีความสุข นะสุขแบบสุขสงบ สุขแบบทางธรรมก็จะสุขสงบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะแล้วคนรอบข้างมองเราเป็นคนยังไงนะ judgment นะครับ โอ้เป็นคนที่มีความตื่นรู้นะเนี่ย8ไม้10เหรียญแล้วก็เด็กถือไม้คุณเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นเสมอๆในสายตาคนรอบข้างคนรอบข้างรู้สึกรักแล้วก็ประทับใจของ ในตัวของคุณนะเขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยมีความอยากรู้อยากเห็น นะเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น เป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลาเลยนะครับพัฒนาตัวเองตลอดเวลา พัฒนาตัวตนพัฒนาความคิดอย่างเงี้ยนะครับพัฒนา mindset วิธีคิดต่างๆนะอะไรที่เราเคยคิดที่เราเคยเชื่อมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องแบบ 100% แต่มันจะมีมุม นะที่เรา สามารถปรับปรุงแล้วก็แบบเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับตัวเองได้ทำให้ตัวเราเนี่ยพอเวลา transform อะไรเสร็จแล้วเวลาตื่นรู้อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเข้าสู่วงการจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวเราจะพัฒนาชีวิตได้เร็วมากไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินที่เห็นผลได้ชัดคือในเรื่องของการเงินคุณจะรู้จักกับความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงแค่ความร่ำรวยแต่มันอาจจะหมายถึงความรวยเพื่อนความสงบสุข นะครับคุณดึงดูดความมั่งคั่งให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ คุณจะดึงดูดความมั่งคั่งคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นบางคนเนี่ยพอเวลาคลีนหรือว่าเยียวยาแผลใจอะไรให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ได้กลับไปใช้ชีวิตให้มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ได้ยิ้มได้กว้างขึ้น แบบไม่เคยยิ้มมาก่อน ได้มีความสุขแบบที่ไม่ต้องมีใครมาตัดสินและตัวเราเองไม่ต้องตัดสินตัวเอง สามารถมีความสุขได้กับชีวิตของตัวเอง นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นคุณแล้วคุณจะได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งคนจะทักคุณว่าคุณดูเด็กลง คุณดูมีความสุขคุณดูแฮปปี้ขึ้นกับชีวิตนะเขาดูหน้าคุณบางทีเขาดูออกเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่จะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะพี่เข้มมั่นใจว่าหลายคนที่เลือกกองนี้นะเกือบทุกคนเลยมีการ transform ผ่านชีวิตมาแล้วผ่านความเจ็บปวดมาแล้วเข้าใจความเจ็บปวดและเข้าใจการเติบโตมาแล้วนะครับเร็วๆนี้คุณจะดึงดูดความรักที่มั่นคงเข้ามานะครับจะมีคนมารักมาชอบคุณมาปิ๊งรักคุณนะนี่มีไพ่ Empress นะมาปลื้มคุณเข้ามาให้คุณได้เลือกแต่คุณจะเลือกหรือไม่เลือกอันนี้สิทธิ์ของคุณนะเพราะบางคนรู้สึกว่าฉันโอเคกับชีวิตของตัวเองแล้วจึงไม่ต้องเอาตัวเองไปผูกติดกับความรักอะไรใดๆแต่มีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองดังนั้นใครที่เข้ามาก็ต้องดีพร้อมส่วนนี้จริงๆก็ดีหลายส่วนแล้วก็อยู่ได้มั่นใจแต่ว่า อยากให้ดีกว่านี้อะไรคือคุณจะเป็นคนที่เลือกได้นะคุณจะเป็นคนที่เลือกได้ อยากให้ดีกว่านี้ก็เลือกได้นะครับไพ่สี่ไม้นะครับกับมี Empress นะคนจะมองคุณว่าสวยเข้ามาจีบนะ เข้ามาชอบเข้ามาปลื้มมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะมีเด็กถือเหรียญนะในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้พักผ่อนได้อะไรเงี้ยก็จะมีการได้พักผ่อน เพราะว่าชีวิตของคุณเนี่ยตอนต้นชีวิตอาจจะมีการเปิดโหมด Survival Mode หรือก็คือ Fight or Flee or Freeze นะ แล้วคุณรู้สึกว่า มันอาจจะนอนไม่หลับมันอาจจะนอนไม่อิ่มนอนแล้วก็มีการฝันร้ายถึงเรื่องเดิมๆแต่พอคุณคลีนพลังงานลบอะไรเสร็จแล้วเนี่ยพี่เข้มมั่นใจว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณคลีนได้ สิ่งเหล่านั้นจะหายไปเลยคุณจะไม่ค่อยเศร้าไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยทุกข์เหมือนตอน วัยต้นชีวิตแล้วราศีธนูของคุณเด่นนะครับราศีกุมราศีตุลนะเด่น ราศี ดาว South Node ของคุณนะครับโดดเด่นนะภพที่12นี่ ภพวินาศะนะการเปลี่ยนแปลงการ transform การจบลงเพื่อเริ่มต้นใหม่เพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆจิตใต้สำนึกต่างๆช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่เหมาะที่คุณได้ทำงานกับจิตใต้สำนึกกับจิตเดิมแท้กับตัวตนเดิมแท้ของคุณนะครับกับ inner self ของคุณก็ได้ นะบางคนอาจจะเรียกว่า higher self ก็เรียกได้นะครับ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ โอเคสวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเราวันนี้ไพ่ใต้กองของเราวันนี้ก็คือ ไพ่ Friendship นะครับ Three of Cups นะครับอุ๊ยใครที่ถูกปกคลิปนี้ดึงดูดเข้ามานะคุณนะเป็นคนที่แบบมีความเป็นเพื่อนเพื่อนๆรักนะไปอยู่ในแวดวงไหนสังคมนั้นก็ต้อนรับที่สำคัญคือเป็นคนที่มีความแบบพูดเก่งคุยสนุกคนก็จะชอบจะรักคุณ นะครับจะชอบจะรักคุณ จะมีความอ่อนโยน ให้กับคุณก็รู้สึกว่าตัวคุณมีความอ่อนโยนด้วย ตัวคุณคงเป็นคนที่ เรียกว่า รู้จักยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีอ่ะ มุมเหล่านี้จะทำให้ตัวคุณน่ะเป็นที่รักเป็นที่ต้องการของคนรอบข้าง นะครับ นี่เป็นลักษณะโดดเด่นของคุณนะ เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเพื่อนๆครับรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะเพื่อนๆสามารถ Subscribe ไลค์แชร์ได้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ สามารถ Subscribe ไลค์แชร์ สามารถที่จะ เรียกว่า กดติดตามใช่ไหม แล้วก็นอกจากนี้นะครับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ก็ทักไปที่เพจได้นะ ไปที่เพจบ้านอาคมของเราพี่เข้มทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างใน description แล้วนะครับ นอกจากนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะทำงานกับตัวตนวัยเด็กกับจิตเดิมแท้นะครับจะ ทักเข้ามาที่เพจก็เหมือนกันก็ได้นะครับหรือว่าจะ กดสมัครสมาชิกช่องก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับสมาชิกช่องในห้องเวิร์กช็อปนะ ถ้าเกิดว่าทักเข้ามานะเข้ามาแบบปรึกษาปัญหาชีวิตเข้ามา consult นะเข้ามา counseling กับพี่เข้มเนี่ย ก็ค่าบริการค่าครูก็จะเท่ากับค่าดูดวงนะครับก็ทักเข้ามาได้ นะโอเคครบถ้วนแล้วนะวันนี้คลิปทุกคลิปของช่องเราเป็นคลิป Timeless นะครับเปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าไปฟังนะหรือว่าฟังย้อนหลังเนี่ยได้ทุกคลิปเลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีด้วยครับ